หาหลักๆคือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐบาลจีนแสดงความไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ในเชิงภาคปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ นะครับหลังจากที่มีความขัดแย้งเรื่องของเรือดำน้ำทำให้ตอนนี้มีการยุติ การส่งสนับสนุนนะครับนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามายังประเทศไทยทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่อยู่ในประเทศไทยเหลือเพียงหนึ่งในห้าเท่านั้นแน่นอนฮะส่งผลทั้งเศรษฐกิจสังคม รวมทั้งการเมืองต้นเหตุมาจากเรื่องของเรือดำน้ำนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศนะครับเรื่องของสงครามทางการค้ายังคงเป็นประเด็นสำคัญและการเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริการัสเซียจีนรวมทั้งเรื่องของยูเครน อีกเหตุการณ์ก็เป็นฟ้าผ่า กลางนครวัดเสียชีวิตไปสามศพ ปราสาทได้รับความเสียหายทางการกัมพูชาฮะยังปิดข่าวแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก นะครับไม่ต้องพึ่งไม้เซลฟี่เทรนด์ใหม่ของชาวจีนใช้กล้อง ซี ซี ที วี นั้นทำการแคปภาพนะครับในขณะที่เอกอัครราชทูตจีน ตอบชัดประเด็นการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกายืนยัน พร้อมที่จะมีการร่วมมือกับไทย นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจฮะสนามบินมาริดคุมเข้มฮะ ไม่มีตั๋วไม่ให้เข้าจนปัญหาคนเร่ร่อนนะครับเข้ามานอนเต็มไปหมดนะครับในขณะที่มีการตรวจสอบเจมส์ โคมี่อดีตผู้อำนวยการของ เอฟ บี ไอ โพสต์ข้อความนะครับแปดหกสี่เจ็ดเป็นนัยยะส่งสัญญาณในการโค่นทรัมป์ซึ่งต่อมาเขาก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็ลบข้อความดังกล่าวไป เหตุการณ์ระทึกไฟไหม้นะครับอาคาร รถยนต์นะครับสนามบินเจสวิลสันของสหรัฐอเมริกาต้องปิดสนามบินเป็นการชั่วคราว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ตะวันตกก็จ้องเขม็งนะครับปักกิ่งประกาศเสียงดังกองทัพจีนนะครับพร้อมขยายความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมกับกองทัพของรัสเซีย สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าปักกิ่งแถลง พร้อมที่จะขยายความร่วมมือกับกองทัพของ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับในขณะที่เยือนกรุงมอสโกอย่างเป็นทางการในวันฉลองชัยชนะสงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมาในขณะที่สื่อผู้ดีก็มีการแฉเบื้องลึก ปูตินฮะส่งคนบงการฆ่า อดีตสายลับนะครับสองหน้ารัสเซีย ซาลิสโบรีไปตุรกีนะครับเพื่อนั่งประชุมสันติภาพกับยูเครน ไม่ไปเองโดนกลัวโดนลอบสังหาร สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า อีกอร์โอเลโกวิช นะครับจอมบงการปฏิบัติการลอบสังหารอดีตสายลับสองหน้ารัสเซียเซอร์เกย์คริสพาน ที่สวนสาธารณะในซาลิสบูรีเมื่อปี สองพันสิบแปด มีรายชื่อเป็นผู้ร่วมคณะ ตัวแทนเจรจาสันติภาพร่วมกับตุร ร่วมกับยูเครนที่ตุรกีในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับปูตินก็เมินคำท้าของเซเลนสกี้ นะครับส่งแค่ทีมเล็กๆไปทำการเจรจาที่อิสตันบูลผู้นำยูเครนโวย แค่หุ่นเชิดแต่ที่สุดก็จัดคณะผู้แทนเข้าร่วมประชุมด้วย ในขณะที่ส่อล่มตั้งแต่ต้นสหรัฐอเมริกาไม่คาดหวังการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนหลัง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมินที่จะเข้าร่วมนะครับในขณะที่กาตาร์ก็แจ้ง เรื่องของการมอบโบอิ้งหรูเป็นของขวัญให้แก่สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ในนามส่วนตัวของทรัมป์ กาตาร์ออกมาปฏิเสธเสียงวิพากษ์วิจารณ์กรณีมอบเครื่องบินโบอิ้ง ให้เป็นของขวัญแก่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริการะหว่างเดินทางมาเยือนยืนยันว่าเป็นการถ่ายโอนโดยตรงไปยังรัฐบาล และเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ทางการทูตปกติและไม่ได้โปรดปรานในเรื่องของตัวบุคคลแต่อย่างใด อย่างมีเงื่อนงำนักการทูต ระดับสูงนะครับของสวีเดนเคยไปประจำการทั่วโลก เพิ่งโดนจับฐานสายลับนะครับถูกพบศพอย่างไม่คาดฝัน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านักการทูตระดับสูงสวีเดนคนหนึ่งซึ่งเพิ่ง โดนจับเมื่อสุดสัปดาห์ในกรุงสต็อกโฮล์มข้อหาโจรกรรมลับ ถูกปล่อยตัวก่อนพบศพอย่างไม่คาดฝันรัฐบาลสต็อกโฮล์มสอบความเกี่ยวข้อง กับการลาออกไม่กี่ชั่วโมงของที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสวีเดนคนใหม่หลังเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ขายหน้าฮะปรากฏว่า จี สิบ ของจีนนะครับ เอฟ สามสิบห้า ล่องหนล้ำสมัยของสหรัฐอเมริกานะครับวิด มวยนะครับเกือบโดนขีปนาวุธฮูตีสอยร่วง กบฏฮูตีนะยิงเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ลำหนึ่งของทัพของกองทัพสหรัฐอเมริการะหว่างปฏิบัติภารกิจเมื่อเร็วๆนี้และขีปนาวุธดังกล่าว เฉียดใกล้พอที่จะกระตุ้นให้นักบินถึงขั้นต้องหลบหนีหลีกทั้งที่เป็นเครื่องบินล่องหนในเหตุการณ์ที่รับการยืนยันจากเจ้าที่อเมริกัน และก่อคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของเครื่องบินรบล้ำสมัย ราคาสุดแพงรุ่นนี้นะครับในขณะที่ทั่วโลกรายงานไทย ยึดนะครับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ ล็อตใหญ่ สองร้อยสามสิบแปด ตันจากสหรัฐอเมริกาซุก สิบ ตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นท่าเรือคลองเตย สำนักข่าว เอ พี นะครับได้มีการรายงานว่าเจ้าที่ของไทยสามารถยึดขยะปนเปื้อน สารพิษครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปีจำนวน สิบ ตู้คอนเทนเนอร์หนัก สองร้อยสามสิบแปด ตันลักลอบนำเข้าผิดกฎหมายจากสหรัฐอเมริกามาขึ้นท่าเรือคลองเตยกรุงเทพ สำแดงเป็นสินค้าส่วนผสมโลหะเปิดดูกลายเป็นขยะชิ้นส่วน อิเล็กทรอนิกส์ที่เสื่อมสภาพจำนวนมาก ในขณะที่อึ้งให้อิสราเอลทำการโจมตีทางอากาศแบบบ้าเลือด นะครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงสังหารไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ทรัมป์เสนอแผนเด็ดเปลี่ยนกาซาเป็นอาณานิคมโซน freedom ของอเมริกัน ยอดดับรวมปาเลสไตน์ทะลุ ห้าหมื่นสามพัน ศพ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประชาชนปาเลสไตน์กว่า แปดสิบ คนเสียชีวิต ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังอิสราเอลโจมตีทางอากาศสาดกระสุนปืนใหญ่โจมตีเป้าหมายทั่วเขตฉนวนกาซา ด้านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับทรัมป์ระหว่างการเยือนกาตาร์เสนอแผน ผลักดันให้เขตฉนวนกาซากลายเป็น freedom โซน freedom นะครับภายใต้ อาณาจักรอเมริกันยอดผู้เสียชีวิตจากกาซาล่าสุดนะครับเกิน ห้าหมื่นสามพัน คน เยือนตะวันออกกลางไร้เงาเนทันยาฮูรอยร้าวนะครับเชียวีฟอ้างไม่มีเวลาพอ แจงทรัมป์ ประการสังหารผู้นำฮามาสคนใหม่มูฮัมเหม็ด ซินวานบังเอิญลงมือช่วงเดียวเวลากับที่ทรัมป์นะครับ โชว์ speed ในซาอุดิอาระเบียนะครับในขณะที่ T-Pop บุกเม็กซิโกนะครับ สถานทูตไทยจัดงานไทยป๊อปนะครับกระชับความสัมพันธ์แฟนคลับไทย และกระหนุนขายซอฟต์พาวเวอร์ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเอกอัครราชทูตณกรุงเม็กซิโกนะครับจัดงานไทยป๊อปนะฮะ Fan Day นะครับณที่ทำการสถานทูตโดยมีผู้เข้าร่วม แปดสิบ คนจากกลุ่มแฟนคลับศิลปินคอนเทนต์บันเทิงไทยและอินฟลูเอนเซอร์ติดตาม วัฒนธรรมร่วมสมัยกว่า ห้าสิบ กลุ่มทั่วเม็กซิโกแล้วก็มีแฟนคลับนะครับต่างๆมาร่วมในงานเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอุงอิง เรื่องของการเจรจาระหว่างทางยูเครนกับรัสเซียจนถึงขณะนี้ยังคงไม่ประสบความสำเร็จฮะ ปูตินไม่ยอมทำการเจรจาการไม่เจรจารอบนี้ส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์ตอนแรกว่าจะเดินทางไปเองแต่สุดท้ายปูตินไม่ไป มีแต่เซเลนสกี้นะครับออกมาโวยวายสุดท้ายเซเลนสกี้ก็ยอม ส่งคณะเล็กๆเข้าไปทำการเจรจาเช่นกันซึ่งจนถึงขณะนี้แทบไม่มีทางออกเลย เรื่องของสงครามทางการค้าระหว่างจีนนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกา รวมทั้ง เรื่องของประเทศไทยเอกอัครราชทูตนะฮะ หานจื้อเฉียงตอบคำถามแนวการเจรจาเศรษฐกิจนะครับทางการค้ากับสหรัฐอเมริกายืนยันพร้อมจะเคียงคู่ข้างกับไทย ต่อต้านการกลั่นแกล้งภาษีศุลกากรของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับการสัมมนาที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการฮะที่ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกบทบาทของจีนโอกาสและความท้าทายของประเทศไทย ซึ่งจัดโดยวุฒิสภาไทยนะครับโดยท่านได้กล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศนะครับระดับภูมิภาคในปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน เป็นต้นพร้อมความตอบคำถามจากวุฒิสภานะครับซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจ นะครับโดยเฉพาะ เรื่องของมีการเปรียบเปรยนะครับการเปรียบเทียบเรื่องของแต่ละประเทศเรื่องของความสมัครใจและผลประโยชน์ความร่วมมือคุณลักษณะพื้นฐาน จากการเกินดุลทางการค้านะครับ ของประเทศต่างๆกับสหรัฐอเมริกาเป็นการเอาเปรียบสหรัฐอเมริกาและก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในด้านการค้าสหรัฐอเมริกามีดุลการค้าพันธมิตรมูลค่ากว่า สองแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการทำลายหุ้นส่วนการค้าโลกหรือหรือไม่ นะครับหุ้นส่วนการค้าโลก ควรลงโทษสหรัฐอเมริกาหรือไม่สิ่งที่เรียกว่าภาษีศุลกากรตอบโต้นะครับของสหรัฐอเมริกาที่ขัดแย้งกับหลักการทางเศรษฐกิจ โดยทั่วไปอย่างสิ้นเชิง นะครับขณะเดียวกันจีนก็ยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างกับประเทศไทยแต่ไทยตอนนี้ไม่ได้อยู่เคียงข้างกับประเทศจีน ที่แน่ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมายังประเทศไทยนะครับทราบว่าการท่องเที่ยวของจีนไม่สนับสนุนให้เดินทางมายังประเทศไทยหัน สนับสนุนให้เดินทางไปยังประเทศจีน ขอไปฮะสนับสนุนให้ทางประเทศญี่ปุ่นแทนนะครับทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทย นะครับน้อยลงถึงแม้ว่าจีนจะสนับสนุนลักษณะดังกล่าวแต่ปัญหาหลักๆคือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐบาลจีนแสดงความไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ในเชิงภาคปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ นะครับหลังจากที่มีความขัดแย้งเรื่องของเรือดำน้ำทำให้ตอนนี้มีการยุติ การส่งสนับสนุนนะครับนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามายังประเทศไทยทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่อยู่ในประเทศไทยเหลือเพียงหนึ่งในห้าเท่านั้นแน่นอนฮะส่งผลทั้งเศรษฐกิจสังคม รวมทั้งการเมืองต้นเหตุมาจากเรื่องของเรือดำน้ำนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกัน จะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป